เหตุผลที่ เราต้องมาศึกษาคำของพระองค์ก็คือว่า เพราะเป็นพุทธประสงค์ของพระศาสดาเอง ว่าให้แต่ศึกษาแต่คำพระองค์เท่านั้น นะ แล้วก็สั่งห้ามศึกษาคำ นะของคนอื่นที่แต่งขึ้นใหม่ นะ หรือคำของสาวกของพระองค์เองที่พูดขึ้นเองด้วย นะ พระองค์ตรัสไว้ว่า สุตตันตะเหล่าใด สุตตันตะคือคำสอนเหล่าใดเนี่ย ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอน มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน พระศาสดาสั่งไว้เองว่า คำแต่งใหม่หรือคำสาวกเนี่ยอย่าไปฟัง แล้วให้ฟังคำของใคร ให้ฟังคำตถาคต บอกสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่า เป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน พระศาสดาสั่งอย่างนี้ นะเราก็เลยเดินตามพุทธประสงค์ของพระองค์ เราเคยสงสัยไหมทำไมพระเจ้าไม่ให้ไปฟังคำ ที่คนแต่งขึ้นใหม่ หรือคำของสาวกตัวเอง นะ ถ้าสาวกตัวเองภาสิทธิ์ขึ้นเองพระเจ้าเรียกสาวกภาสิตา คำที่บอกว่าอย่าไปฟังคำสาวกเนี่ยบาลีใช้คำว่าสาวกภาสิตา คือสาวกภาสิทธิ์ขึ้นเองภาสิทธิ์ขึ้นใหม่ เพราะว่าสาวกเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าผู้ฟังคำสอน หรือผู้ฟังคำบัญญัติจากศาสดานั่นเอง ถ้าผู้ฟังคำบัญญัติขอบัญญัติตกลงจะเป็นผู้ฟังได้ไหม ตกลงก็เป็นผู้บัญญัติซะเองก็ไปเรียกใหม่ว่าเป็นศาสดาเองหมดเรื่องนะ นี่คือหลักการที่ เราไม่ค่อยเคยทราบไม่ค่อยเคยได้ยินได้ฟัง นะ แม้แต่พระเอง พระก็เลยสอนตามความเห็นตัวเอง สอนตามคำพูดและการปรุงแต่งของตัวเองไปเรื่อยๆ จนมัน บานออกไปออกไป นะกลายเป็นมาขัดแย้งกับคำของพระศาสดาตัวเอง ไปในที่สุด ลักษณะนี้พระองค์จึงเปรียบเหมือนกลองศึก ของกษัตริย์ทัสสารหะชื่ออานากะ กลองอานากะนี้เมื่อตีไปตีไปในที่สุดก็มีแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ทัสสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลอง ทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น นะ ความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้น ที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ คำตถาคตจะค่อยๆหายไปจากโลก เพราะจะมีคำที่คนแต่งใหม่พูดใหม่ เสริมแทรกเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆสัจจะความจริงที่ออกจากปากตถาคตจะค่อยๆหายไปหมดไปหมดไป จนวันนี้ก็เลย ศาสนาพุทธเลยเป็นศาสนาแห่งพิธีกรรม มีพิธีโน้นพิธีนี้เยอะแยะไปหมดเลยทั้งที่ศาสดาไม่เคยบัญญัติ นะ และเราก็ทำสมาธิกันผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากที่ศาสดาบัญญัติ มีเกณฑ์วัดสอบความเป็นอริยบุคคลคลาดเคลื่อนจากที่ศาสดาบัญญัติ นะ มีการแก้กรรม เข้าถึงความดับกรรมผิดจากที่ศาสดาได้บัญญัติเอาไว้ หลายเรื่องเลยแทบทุกเรื่องเลย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องกลับมาหาคำพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ไล่เลียงไปตั้งแต่เรื่องของตัวพระเอง โยมสังเกตพระไม่ว่าพระจีวรสีไม่เหมือนกัน จีวรพระสีไม่เหมือนกันทำไมสีไม่เหมือนกันน่ะ ก็เพราะพระไม่ได้เดินตามที่พระเจ้าบัญญัติ ถ้าพระทำ ตามที่พระเจ้าบัญญัติในเรื่องของจีวรสีจะเหมือนกันทั่วประเทศเลย นะ เพราะพระเจ้าบัญญัติว่าถ้าภิกษุได้จีวรมาใหม่พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คือของเขียวครามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ ถ้าภิกษุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวรใหม่เป็นปาจิตตี ภิกษุจะถูกปรับอาบัติปาจิตตีถ้าไม่ ทำลายสีจีวรที่ได้มาใหม่ จีวรที่ได้มาต้องเอาไปย้อมด้วยน้ำฝาดน้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้ จีวรอาตมาก็ได้จากการย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุน นะใช้เปลือกไม้ต้นไม้มาย้อมผ้า นะ พระองค์ ไม่ได้บัญญัติสีที่ถูกต้องแต่บัญญัติกรรมวิธีที่ทำ บัญญัติสีต้องห้าม ทำมาแล้วถ้ามันเป็นสีดำ นะสีเขียวสีแดงสีเหลืองล้วนแสดล้วนชมพูล้วนพวกนี้ห้ามใช้ นะ นอกนั้นได้หมด นะ เนี่ยง่ายๆถ้าเราทำตามพระเจ้านะสีจีวรเหมือนกันทั่วประเทศเลย จะไม่มีสีหลากหลาย สิ่งที่โยมเห็นอย่างเช่นในเรื่องการแก้กรรม เราก็ไปแก้กรรมกันหลากหลายแบบนะ เรามีพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย เราก็เอาผ้าขาวมาคลุมแล้วก็สวดสวดสวดแล้วก็หมดกรรมแล้ว เราไปนอนในโรงกันบ้าง เราไปสะเดาะเคราะห์ไปดูฤกษ์ดูยาม นะ ไปบนบานศาลกล่าวเอาละครลำไปแก้เอาหัวหมูไปแก้ นะ สิ่งเหล่านี้พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยต่อสู้มาทั้งชีวิตของท่าน ว่ามันเป็นเดรัจฉานวิชา มันไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ แต่เราบอกว่าแก้ได้ ดังนั้นชาวพุทธกำลังเดินสวนทางกับศาสดาของตัวเองอยู่ตลอดเวลา กำลังพลัดหลงเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิโดยไม่รู้ตัว เพราะลืมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า วิธีแก้กรรมวิธีเดียวที่พระองค์ได้ตรัสไว้คืออริยมรรคมีองค์แปด พระองค์ตรัสไว้เลยว่าอริยอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม มีวิธีเดียว พระองค์บอกสอนทั้งชีวิตไม่เคยบอกวิธีอื่น บอกวิธีเดียวคือมรรคมีองค์แปด ดังนั้นถ้าโยมอยากจะสิ้นกรรมอยากจะเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม โยมต้องมาประพฤติกายวาจาจิตตามหนทาง8ประการ ซึ่งพูดย่อเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญา พูดย่อเหลือ2คือสมถกวิปัสสนา หรือหนึ่งเดียวก็คือการเจริญอานาปานสติสมาธิ ง่ายๆนะ อยู่กับบ้านเรา ก็นั่งเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าออก ดับกรรมได้แล้วนะ ไม่ต้องไปวิ่งทำพิธีอะไร นะ ความเป็นมงคลเลิกดียามดีขณะดีคืออะไร นะ เราก็ไปคิดว่าเป็นเรื่องของตัวเลขเป็นเรื่องของเวลา นะคือความเป็นมงคลแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่า ขณะใดยามใดเวลาใดที่เธอประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ในเวลาเช้าเช้านั้นคือฤกษ์ดียามดีขณะดี ถ้าเธอประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลากลางวัน ขณะเวลากลางวันนั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีของเธอ นะ เห็นนะ เราคลาดเคลื่อนจากคำสอนศาสดาไป หลีกออกจากหลักคำสอนที่ถูกต้อง ทุกคนเลยเข้าไปพึ่ง สิ่งภายนอก นะ ไม่ได้รู้ว่า กรรมคือการกระทำทางกายวาจาจิตของเราเป็นตัวส่งผล นะ นี่คือผลเสียหายอย่างใหญ่หลวง คนเดินเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิ และเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากกรรมได้ นะ เขาก็จะวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอยู่อย่างนั้น นะ ระบบของกรรมก็คือ ระบบของขันธ์ห้า วิธีออกจากกรรมคือถอนความยึดมั่นในขันธ์ห้าออกให้ได้แล้วกรรมจะไม่มี ตราบใดเรายังยึดขันธ์ห้าเราอยู่ในระบบของมัน เราจะเป็นทายาทแห่งกรรมเราจะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เพราะเราอยู่ในระบบของมัน <coughs> หน้าที่คือทำความเข้าใจกับกรรมว่ากรรมคืออะไร แล้วถอนอุปทานออกจากระบบของกรรมให้ได้เราจะไม่ต้องรับกรรมอีกต่อไป พิธีกรรมต่างๆที่เราคลาดเคลื่อนมานะ ความรู้ที่เราคลาดเคลื่อนมาอย่างเช่นถ้าอาตมาถามพวกโยมว่าผู้เจ้าเนี่ยแบ่งมนุษย์เปรียบเหมือนบัวกี่เหล่า โยม เริ่มมีสามมีสี่แล้วแสดงว่าเคยฟังธรรมะของอาตมามาบ้าง พวกสี่เหล่าคงจะยังไม่เคยฟัง นะ เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กเลยเราบอกบัวสี่เหล่าเพราะเราเรียนมากระทรวงเดียวกันนะแต่เวลาเราไปตรวจดูในพุทธวจนะปรากฏว่าผู้เจ้าตรัสแค่บัวสามเหล่า นะตรัสไว้กับราชกุมาร บอกพระองค์ตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้ว เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้างธุลีในดวงตามากบ้างน้อยบ้าง เปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทริกดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้เนี่ยยังจมอยู่ในน้ำอีกพวกหนึ่งตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำอีกพวกหนึ่งโผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วมีฉันใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้น มีแค่สามเหล่าจำไว้ดีๆนะ พระตถาคตตรัสไว้แค่นี้ไอ้เหล่าที่สี่นี่บัญญัติเพิ่มเห็นนะ พวกสาวกภาสิทธิ์ทั้งหลาย นะ นี่แหละความรู้พวกนี้เราต้องล้างสมองใหม่หมดเลยโยมนะพอเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วเราต้องกลับมาล้างสมองตัวเอง แต่เชื่อตามใครกลับไปเชื่อตามอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าหาได้ที่ไหนแน่มันก็มีคำถามมาแล้ว คำของพระศาสดาเนี่ย หาได้ในพระไตรปิฎกแต่พอบอกพระไตรปิฎกโยมก็เลยไปคิดว่าพระไตรปิฎกเป็นคำพระพุทธเจ้าทั้งหมดผิดอีกใช่ไหม พระไตรปิฎกอย่างเนี้ย นะ <coughs> ที่โยมเห็นอยู่เนี่ยนะ ตามวัดวาอารามต่างๆมหามงกุฎราชวิทยาลัย หน้าตาอย่างนี้จะมี91เล่ม นะ แล้วที่โยมเห็น หน้าตาอย่างนี้ ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจะมี45เล่ม นะ พระไตรปิฎกมีอยู่ในนี้มีอยู่ในนี้ นี่คือพระไตรปิฎกคำพุทธเจ้ามีอยู่ในนี้ แต่ ในนี้ไม่ได้มีคำพุทธเจ้าทั้งหมดก็คือมีคำแต่งใหม่ปนเข้าไปด้วย แน่มันเป็นอย่างนี้มันถึงเป็นปัญหาว่าเวลาเราอ่านพระไตรปิฎกแล้วเราไม่รู้เรื่องเพราะเราไปนั่งอ่านคำแต่งใหม่ นะ ทีนี้ พระไตรปิฎกสองตัวนี้นะมาจากไหนเขาก็ต้องไปลอกมาโยมเพราะเขาไม่ได้เกิดทันพระพุทธเจ้า เขาลอกมาจากตัวนี้ นะ พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ซึ่งถูกทำในสมัยรัชกาลที่5โดยร.5นิมนต์พระมา100 กว่ารูปทั่วประเทศมาช่วยกันแปลจากอักษรขอมมาเป็นอักษรสยาม เป็นพระไตรปิฎกรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลกและเป็นรูปแบบภาษาไทยอักษรสยามครั้งแรก ทีนี้เขาก็ไปลอกจากอักษรขอมมา โยมก็เห็นอักษรขอมสงสัยขอมทำมั้งไม่ใช่คนไทยทำ นะ พระไตรปิฎกที่เราไปลอกมาอักษรขอมเนี่ยรัชกาลที่1นะเป็นผู้นิมนต์พระมา200กว่ารูปทั่วประเทศเมื่อปี 2331 มาประชุมกันที่วัดพระศรีสรรเพชญ์คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบัน แล้วให้ช่วยกันลอกพระไตรปิฎกใหม่หมดโดยยืมพระไตรปิฎกจากลาวและรามัญมาเพราะอยุธยาถูกเผาข้อมูลหมดแล้วนะเลยยืมจากลาวรามัญนั่งลอกใหม่ใช้เวลาลอกอยู่5 เดือน โดยร.1ไปถวายอาหารพระในตอนเช้าถวายน้ำปานะในตอนเย็นทุกวันตลอดเวลา5 เดือนงานนี้จึงเสร็จ จะสังเกตว่าไม่มีอาหารเพล นะแค่ร.1ยังไม่มีอาหารเพลเลยโยม เราก็กลับไปเช็คในครั้งพุทธกาลผู้เจ้าก็ไม่เคยบัญญัติอาหารเพลอีกเหมือนกันอ้าวงานยาวอีกแล้ว เราก็เลยสาวหาข้อมูลว่าเอ๊ะตกลงพระเนี่ยฉันกันกี่มื้อกันแน่ ปรากฏว่า พอไปดูแล้วเนี่ย ไปเจอพระอุทายีมาเล่าให้พระเจ้าฟังว่า สมัยที่ข้าพระองค์บิณฑบาตเวลากลางคืนอ้าวบิณฑบาตกลางคืนด้วยเหรอเนี่ยนะฉันสามมื้อนะพระเนี่ยแต่ก่อนพระเจ้าบัญญัติฉันสามมื้อบิณฑบาตสามเวลาตามสะดวกเลยใครอยากบินเมื่อไหร่ก็บินดีไหมโอ้โหมันคงจะมั่วหน้าดูนะโยมนะเอ๊ะฉันจะออกมาใส่บาตรเมื่อไหร่นะเนี่ย เวลาเรานอนแล้วยังมีพระมาเคาะบ้านนะขอบิณฑบาตหน่อยคงจะวุ่นวายกันใหญ่นะ ผู้เจ้าเลยสั่งประชุมสงฆ์ ประชุมสงฆ์ครั้งแรกสั่งงดมื้ออะไรโยม โยมจะตอบเหมือนกันเลยถ้าเดาอาตมาก็เดามื้อเย็นแน่เลยแต่พระเจ้างดมื้อกลางวัน ฉันเช้ากับเย็น ประชุมสงฆ์ครั้งที่สองสั่งงดมื้อเย็น เหลือเช้ามื้อเดียว ดังนั้นพระเนี่ยฉันมื้อเดียวมาตลอด นะ ไม่รู้มื้อที่สองเนี่ยมาเพิ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่ในยุคร.1เนี่ยอาตมาไปดู อธิบดีกรมอัยการเขาบันทึก เอาไว้ ก็ไม่มีไปถวายอาหารเพลมีแต่ถวายอาหารพระในตอนเช้าถวายน้ำปานะในตอนเย็น เห็นนะแล้วพอไปตรวจในพุทธวจนะ อาหารเพลผู้เจ้าก็ไม่เคยบัญญัตินี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง หลักฐานของรัชกาลที่หนึ่ง ที่เอามาจากประเทศในแถบสุวรรณภูมินี้เอามาจากไหน เอามาจากยุคพระเจ้าโศกมหาราช ซึ่งอยู่ประมาณ200ปีหลังพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพาน ก็เฉียดผู้เจ้าสองชั่วคน พระเจ้าโศกศรัทธา คำสอนพระพุทธเจ้ากระจายคำสอนนี้ไปทั่วโลก9ตำแหน่ง ตำแหน่งหนึ่งมาในสุวรรณภูมิ นะประเทศในแถบสุวรรณภูมิก็ลอกเก็บเอาไว้ สืบทอดมาถึงร.1มาถึงร.5มาถึงยุคปัจจุบัน ดังนั้น บัวสามเหล่าก็ดีอะไรอะไรต่างๆก็ดีที่ขึ้นให้ในจอของโยม เป็นข้อมูล 2,500 กว่าปีเก่าที่สุดในโลกโดยเอาจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยณวันนี้รัชกาลปัจจุบันเนี่ยร.9เราเก็บไว้ในแผ่นซีดีนะ นะแต่ก่อนพระเจ้าโศกเก็บในเสาหินใช่ไหมร.1เก็บในใบลานร.5เก็บเป็นหนังสือร.9เก็บเป็นซีดีนะ พัฒนาการการเก็บข้อมูลนะ แล้วเราก็เช็คได้ตรวจสอบได้ ภายในเวลาวินาทีเดียว ง่ายๆอย่างเราจะเช็คว่า เวลาทำบุญตักบาตรถวายทานละโยมเคยกรวดน้ำกันไหม เคย ทุกคนจะเคยกันเกือบหมดเลยอาตมาก็เคยตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อแม่สอนมา เราก็คีย์คำนี้เข้าไป แล้วก็กดค้นหาจากข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกว่าผู้เจ้าเคยสอนไหมเราอยากจะรู้ว่ากรวดน้ำทำยังไงเราจะได้ทำตามได้ถูกจะต้องเอาน้ำมากี่ลิตรกี่โอ่งดีนะหรือว่าทำเสร็จแล้วจะต้องเอาไปลดที่โคนไม้ไหมหรือเอาไปลดที่ดินต้องเอานิ้วรองไหมหรือต้องให้เป็นสายน้ำหรือเป็นหยดนะปรากฏว่าพระเจ้าไม่ได้สอนเลยอ้าว นะงานกล่อยอีกแล้วนะเรารู้ข้อมูลผิดมาตลอดอีกแล้ว ไม่พบคำว่ากรวดน้ำในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ พระในยุคร.5เขาก็ไม่รู้หรอกว่ายุคนี้จะมีอะไรกันขึ้นมาบ้างนะเขาก็แปลพระไตรปิฎกตรงๆของเขาอย่างนั้นนะ แล้วก็มาถึงยุคเรามันก็มีพิธีกรรมมากมายเราก็เลยเข้าไปตรวจ โยมเคยได้ยิน 84,000 พระธรรมขันธ์ไหม เราก็คิดว่าคำผู้เจ้าคงจะมี 84,000 คำนะอย่างที่เขาเขียนเอาไว้ ปรากฏว่าเราก็คีย์คำนี้เข้าไปกดค้นหาไม่พบคำว่า 84,000 พระธรรมขันธ์อีกโอ้โห นะ แต่เราลองคีย์ตัวเลขเฉพาะ 84,000 สิตัดคำว่าพระธรรมขันธ์ออกไปให้เหลือแต่ 84,000 กดค้นหาใหม่ข้อมูลขึ้นมาละ แต่เป็นเรื่องอื่นไม่ได้เกี่ยวกับคำผู้เจ้าว่ามี 84,000 คำเลยนะเป็นเรื่องอะไรบ้าง นะ เป็นเรื่องของ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหมู่มหาชนในพระนครพันธุมดีราชธานีประมาณ 84,000 คน จะมีเรื่องอื่นๆอีกช้าง 84,000 ตัวม้า 84,000 ตัวอะไรอย่างนี้บรรพชิต 84,000 ลูกแต่ไม่มี 84,000 พระธรรมขันธ์เห็นนะ นี่แหละทำไมจะต้องพุทธวจนะ นะมันจะตอบโจทย์เราได้แล้วเพราะเราจำผิดนะปฏิบัติผิดคาดเคลื่อนกันมายาว เราจะได้รู้ในสิ่งที่ถูกต้อง นะเวลาเราถวายอาหารพระจะได้ถวายอาหารพระตอนเช้าใช่ไหม แล้วก็งด เวลาอื่นไปเพราะเดี๋ยวพระต้องอาบัติปาจิตตี นะ มีถึง 6-7 พระสูตรแล้วดูกิโกปมสูตรภัททลิกสูตร พระภัททลินี่แย้งพระพุทธเจ้าเลยนะพระเจ้าจะให้เหลือฉันมื้อเดียวเนี่ยภัททลิบอกว่าข้าพระองค์ทำไม่ได้ นะเขาไม่ยอมกันมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้วนะ พระเจ้าก็อ่ะภัททลิเก็บอาหารมื้อเช้าเนี่ย ไว้ตอนสายนะ ภัททลิว่ายังไงรู้ไหม ข้าพระองค์ก็ยังทำไม่ได้อีกเหมือนกันนั่นนะแย้งพระเจ้าขนาดนี้สองรอบพระเจ้าเลยลุกจากอาสนะหนีไปเลย นะ ภิกษุทั้งหลายก็เลย ตำหนิภัททลิว่ากล้าดียังไงไปขัดแย้งพระศาสดา ให้ไปขอขมาซะ ภัททลิ ไปขอขมา ผู้เจ้าเลยบอกภัททลิ เธอเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์บ้างหรือยังพระทาริบอกยังเลย เธอรู้ไหมอริยบุคคลขั้นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์แม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนเขาจะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัย เขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าก้าวผิด ถ้าโยมเดินตามใครไปสักคนแล้ว เขาก้าวพลาดไปเหยียบ ขี้เลนขี้โคลนโยมเดินตามไหม โยมคงจะหลบนะ เรื่องอะไรเราจะเละตาม แต่ถ้าเป็นตามพระพุทธเจ้าเขาจะไม่เชื่อว่าพระเจ้าก้าวผิด เห็นนะ เขาจะลมโคลนก็ลมโคลนเหยียบโคลนเป็นเหยียบตามเหยียบตามเดินไหนเดินตามเลย นี่อริยบุคคลจะเป็นอย่างนี้นะ เราจึงต้องมาศึกษาคำศาสดาเราจะได้รู้ในสิ่งที่ถูกต้องนะ